ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนา ต่ออีกเนาะครับเนาะของเซียนป่าตาลนะครับ ครับงวดวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สามสิบตุลาคม หกหก ลาวพัฒนาออก แปดศูนย์ศูนย์เก้าสองสี่ ครับ เรียกล่างก็ออกศูนย์เก้านะครับเนาะ ครับของเซียนป่าตาลงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับงวดวันจันทร์ที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนป่าตาล ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่ เน้นที่สี่ สี่กับไม่ดีพี่น้องแต่ว่าจับคู่พุ่นครับ สามสี่ตัวเน้นพร้อมนะครับเนาะแต่ว่าไปออกสองสี่ ครับก็ถือว่า เสียดสิว <laughs> นะครับเนาะ ครับเอามือนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับเนาะ ครับ ชัดเจนบ่ครับ วันที่ วันพุธที่หนึ่งนะครับเนาะ วันพุธที่หนึ่ง ครับออกมือเดียวกันกับเลขรัฐบาลไทยเฮา ครับ โอ้ยคอยโศกๆมันๆเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะครับเนาะทั้งรัฐบาลไทยเฮาทั้ง ลาวพัฒนา ครับรุ่นรัฐบาลไทยเฮาแล้วก็ มื้อแลงก็มาลุ้นลาวพัฒนาต่ออีกเนาะครับเนาะ เซียนป่าตาล บนล่าง ครับคนนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดโอ้ฟันตัวเดียวเลยตัวนี้ แปดตัวเดียว ครับ จับคู่นะครับ แปดสี่ แปดห้านะครับ เก้าสี่ เก้าห้า โอ้เน้นสี่หางเน้นๆนะครับเนาะ เสียนปลาตาลงวดนี่ หน่อยหาง ครับกาสีเน้นอยู่สองหางนะครับเนาะติดแปด ครับ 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 แปดสี่แปดห้าตัวเน้นเนาะครับเนาะตัวกันร่องมากกับเก้าสี่เก้าห้า ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไปอีกเด้อครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาวันพุธเนาะโอ้วันพุธเนาะวันพุธที่หนึ่งเนาะครับเนาะ พุธที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกลาวพัฒนา ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับเอาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนป่าตาล ครับบนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียว นะครับ จับคู่แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าเน้นแปดสี่แปดห้า นะครับเอาขอให้เขาปังๆนะเด้องวดนี้เนาะครับเนาะเลขจับคู่ของเซียนป่าตาล แต่ว่าสายวิ่งสายลูดก็ ไม่ควรพลาดเด้อครับเด้อของเซียนป่าตาลเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่า เขามาตลอดเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ขอให้สุขๆมันๆกัน นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะครับเนาะ คือพ่อแต้มวานละมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อแคปหน้าจอ ครับจะสวกมันๆกันมื้อนี้โดยเฉพาะมื้อนี้เนาะครับเนาะรัฐบาลไทยเฮาก็ออก พร้อมกัน นะครับ เออพ่อแต้มก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มมื้อนี้ขอให้โชคๆมันๆ กับรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะ ครับตอนแรกมา มาลุ้นเลขลาวพัฒนาต่ออีก นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายเออเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นะครับเนาะขอให้มี แต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม